ป้าไข่เห็นบ่นี่ ป้าอีไทยไง ไข่เต็มท้องยายกลมมาเด้อมาเด้อ
สวยนะเว้ย
กินข้าวตัวนี้ซอยติ
อืม
แม่นติโว้ยเว้าผิดแม่ล่ำผิด <laughs> เจ๊มากินข้าวมา รวมญาติวันนี้เอ็นเพื่อนๆน้องๆพี่ๆมาจากกรุงเทพ <laughs> ตามสุม
หนูจะไปจ่า
ไปจ่าไป จ่าไปลูกไป
จ่าไปหาหยัง
จ่าเร็ว
จ้าสวยๆลูก จ้าก่อนจ้าก่อนสวยๆก่อนลูกเอาจ้าสวยๆก่อน จ้า
ทำหน่อยเขากล้อง
Hello my friend thank you so much คนเยอะ กินกันอร่อยอร่อยวสัน love you <laughs> love you too much <laughs> ขนาดภาษาไทยก็ยังอ่านเพราะอย่างอย่างเนาะ น่ารักน่ารักว่าสันหลานหลานยายล้วน
ใหญ่นี่ก็แตงโมมาเห็นเดียว
เด้อพี่น้องเขาตรงดินพลัง หมอเขาบอกว่าให้กินตามใจชอบก็กินเขาก็ต้องเบิ่งอาหารนำ หมอเขาบอกไว้ว่า เออ ให้เขามีกำลัง
เขาดีขึ้นมาของก็มึงละ ให้มันเสือมันออกจากร่างกาย
เออแต่ว่าเขาก็เบิ่งอาหารนำ
ยังไม่หนามอ่ะ
ป้าเป็นรัก
น้ำในตู้เย็น
มีแก้วไหมน้ำเหนียว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ป้ามาแก้ววางมัน
จำผมได้ไหมครับว่าท่านว้ายว่าแต่พลังจำบ่ได้แล้ว love I love you
น้องลูก
อืม
มาปูเนาะ
จ้าจ้ายายก้มตามสบายเด้อจะเด้อขอบคุณหลายๆกดไลค์กด love ให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดนอนเนาะ
เราวนเลย
โทรศัพท์ไปหนึ่ง น้องโทรศัพท์เอ็ดสวัสดีค่ะ
ยูทูบจ้อย
อืม
งูหลาย
จำผมได้ไหมวสันจำไม่ได้เลย
ที่จะกินตัวนี้
ถึงได้ทักทาย I love you thank you so much
มีส่วนไม่เต็มเลยส่งลง
เขากินตำสมก็กินบ่ได้น้ำเขาดอก เพชร
มีอะไรคะ
โอ้ยของไหนลงมาเนี่ยขอเป็น
อืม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  มาไปลูก
หืม
อืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ มาเด้อมากินข้าวพี่น้อง ร่างกับเปิดขีโพโซ่เบิ่งไข่ป้าเต็มหนาเลยโหลด อ่ะนั่งลงลูกนั่งลง อ่ะหนูมาลีนั่งลงลูก
อืม
จอย
ฮะ
ลูกเข้าห้องน้ำไม่ได้คุณอยู่ในห้องน้ำ
โอ้ยได้
สร้างวาแท้ ไปเถอะไปเถอะ
งานว่า
เดี๋ยวบอกนะ
ว่ามึงนอนอยู่ไหนเขาเลยแม่เขาเลยบ่ได้อันนี้
มาเด้อพี่น้อง <laughs> อันนั้นเผาน้ำก้มสวยคือกันนั่น
เนื้อผู้ป่วย
ลูกเขาไปห้องน้ำเองแนวใดนอนเนาะ สิไปหลงในห้องน้ำบ่รู้เรื่องเลย
เผื่อ
ก็ใส่
เอาแล้วมาเหรอ
เออพ่อมามื้อนี้ล่ะเขาก็ท่านได้ไปเบิ่งกันดิน
ไม่ไฟลูก
ถ้าจะยาก
ไฟฟ้า
อ้าวหมู่เขากินตำสมข่อยก็สิกินแกงจืดดอก
ออกมาได้ออกมาได้
ไปยังอยู่บ้านเนี่ย
คนมันไม่
จ่ายบ่
อะไรลูก
ไปไหน
ขอบคุณนะคะ
เอ็มเอ็ม
นี่ค่ะก็ตำสม ตำปลา ตำปลากุ้งสด <laughs> นุ่มหยกของเขามาสายหยิบนะ <laughs> เอาจริงๆกันยกนี้สายหยิบเนาะ
กินข้าวเหนียวค่ะหมกไง
ปลาไข่ป่าไหม ข่อยก็มักแต่หมองนี้แล้วนี่ มองไฟไฟนี่ล่ะ
ลูกมากินข้าว กินหลายคนแซ่บ
อืม
เดี๋ยวลองมันกัน บ่
ไอเอ็ดหมอก็ใจแข็งแน่ได้หมอแบ่งมัน ใจบ่แข็ง
หายบ่เศร้า
หาอย่างเดียว
คนมีกินที่กินมา เรื่อง
โอเค
เออหายบ่เศร้า
โอ้ยเนาะ ร้านก็โทรมายังดอก ไปล่ะ เขาเห็นกันไหนล่ะโฟกัส ผู้สิ
เข้าไปบ้านเออ
โฟกัสเขา เอ้ยตัวใดนี่ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะจำผมได้ไหมครับว่าสัน ตาก็จำบ่ได้เด้อขอโทษขออภัยโอ้ยโทรมาอย่างเนาะ
ใช่ล่ะ
อาซี่ โดนัทโดนัทโดนัทโทรไปหาอาทีมเร็วมันโทรมาหาใหญ่
มันไปหาบ่
หาทีม ขอบคุณเด้อจะเด้อขอบคุณนะคะ
พวกเราไม่กินของละ
ม